สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักนะคะ น้ำหมักมะนาวค่ะ นะคะ มะนาวที่เราบีบเอาน้ำไว้นะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำมาทำน้ำหมักนะคะ เอาเปลือกค่ะ เปลือกอย่าทิ้งนะคะ เปลือกมีประโยชน์นะคะ อันนี้มะนาวลูกเราจะเก็บไว้นะคะ ที่เหลือที่เราคั้นเมื่อกี้เนาะ แต่อันนี้เราจะเอามาหมักทำน้ำยาล้างจานนะคะ เราทำตลอดเลยค่ะ ใช้ตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ทำไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ แล้วก็กรองใส่ขวดไว้ค่ะ เวลาเราล้างจานเราก็ เอาไปผสมน้ำยาล้างจานนะคะ รับรองภาชนะของเรานี่เงาวาววับเลยนะคะ อ่า คราบไขมันนี่ออกหมดเลยนะคะ นะ มาดูวิธีหมักกันค่ะ หมักในขวดก็ได้นะคะ ถ้าหมักในขวดเราต้อง เจาะเจาะฝาขวดนะคะ เพราะว่ามันเป็นกรดเป็นแก๊สนะคะ ไม่งั้นขวดจะระเบิดนะคะ แต่เราเอาใส่กระติกค่ะ กระติกนี่เราไม่ใช้แล้วค่ะ กระติกเมื่อก่อนขายข้าวเหนียวเนาะ ก็มาหมักน้ำมะนาวค่ะ ตอนนี้เราจะเอาใส่ถังนะคะ เรามาดูนะคะ เยอะด้วยค่ะมะนาวเมื่อกี้ค่ะ เราไม่ได้เอาไว้กินนะคะ บางคนเขาเอาไว้กินเขาจะใส่ ใส่นมใส่อะไรไม่รู้เนาะ แต่เราเราสูตรของเราคือไว้ล้างจานค่ะ ล้างจาน เอาไล่แมลงก็ได้นะคะ อ่า พวกแมวมาขี้ เราก็เอาไปราด แมวก็จะไม่มาขี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใส่แค่สองอย่างเนี่ยค่ะ ใส่พอประมาณค่ะ เราไม่ได้ทำไว้กินนะคะ เราทำไว้ล้างจานค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ ประมาณ อ่า หนึ่งอาทิตย์เราก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ หนึ่งอาทิตย์เราก็ใช้ได้แล้ว แต่อันนี้คงจะเก็บไว้นานหน่อย เพราะว่าที่ใช้ของเราก็มีอยู่เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็มีอีกเยอะเลยค่ะ มือคนดูได้ค่ะ นี่ค่ะ จะหอมนะคะ จะหอมมากเลยค่ะ ที่ในขวดก็มีค่ะ เรา เรา เราหมักไว้เป็นขวดก็มี เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ที่เราหมักไว้เป็นขวดนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราต้องเจาะรูด้วยนี่ไงคะ เจาะรูด้วย ไม่งั้นมันจะระเบิดนะคะ เพราะว่ามันเป็น เป็นกรด เป็นแก๊สนะคะ นี่น้ำจะใสเลยค่ะ เอาไว้ล้างจานนะคะ ดีมากเลยนะคะ เป็นคราบไขมันนี่ออกดีมากเลยนะคะ แล้วก็พวกฝาหม้อ หม้อ หม้ออลูมิเนียมนี่นะคะ เราเอาไปขัดแวววาวเลยนะคะ สะอาดมากๆเลยค่ะ นะคะ ที่บ้านทำใช้ประจำเลยค่ะ แต่มะนาวนี่จะไม่เคยทิ้งเลยนะคะ อย่าง อย่างเรากิน ถ้าเราไม่ได้คั้นเยอะๆเนี่ย เรากินวันละลูกสองลูกเราก็เก็บ เปลือกมันใส่ขวดไว้ค่ะเติมเติมไปค่ะไม่ใช่ว่า อันนี้อันนี้ไม่ได้ทำทีเดียวนะคะค่อยๆเติมไปค่ะเนี่ยแต่ก็ใช้ได้แล้วค่ะเนี่ยนะคะ แต่ขวดนี้ขวดนี้กองมาจากในนี่ค่ะ จะเอาใช้ค่ะนะคะ แล้วก็อันใหม่นี่เราก็จะเก็บไว้นะคะ อันนี้เราก็เอาฝาปิดไว้ค่ะ เนาะปิดฝาปิดไว้เราเวลานั่นหมดเราก็มากองเอาอีกนะคะอันนี้เราก็จะเอาฝาปิดไว้เนาะ นะคะ ใครใครยังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะแล้วก็เอาไปล้างถ้วยล้างจานจะได้ติดใจนะคะ นะเปลือกมะนาวมีประโยชน์นะคะ ไล่แมลงก็ได้ไล่พวก แมลงที่มา เกาะต้นไม้ของเราต้นผักอะไรเนี่ยค่ะนะคะ ใส่ฉี่หมาฉี่แมวขี้หมาขี้แมวที่มาฉี่ในบ้านเราเนี่ย รับรองไม่มาเลยค่ะนะคะ ล้างถ้วยล้างจานก็สะอาดค่ะ นะคะนี่เป็นวิธีของคุณยายนะคะคนอื่นเขาหมักเขาอาจจะใส่นมใส่อะไรไม่รู้เนาะแต่คุณยายไม่ใส่ค่ะใส่แต่มะนาวกับน้ำตาลทรายค่ะ นะคะคลิปสั้นๆนะคะ จบแค่นี้นะคะใครอยากทำก็ลองทำดูนะคะเปลือกมะนาวมีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ